เดี๋ยวป้าดูไซเรนเฮดก่อนนะ หุยตัวใหญ่เลย ไป ทางนู้นเร็ว ไปทางนู้นเร็ว ไซเรนเฮดมาไปเร็ว
ขุนทองชวนเล่น
วันนี้ก็พาน้องขุนทองมาเดินเล่นนะครับนี่ที่สวนสาธารณะนะครับ แต่ป๊าป๊ารู้สึกว่ามันแปลกๆนะท้องฟ้าอะไรมันแปลกๆ เฮ้ยขุนทอง ไซเรนเฮดน่าจะยังไม่เห็น เดี๋ยวป้าดูไซเรนเฮดก่อนนะ หุยตัวใหญ่เลย ไป ทางนู้นเร็ว ไปทางนู้นเร็ว ไซเรนเฮดมาไปเร็วไปเร็ววิ่งไปเร็ว เราพ้นแล้วยังเนี่ยเราพ้นแล้วยังเราหนีรอดได้ยังโอเคตอนนี้เราก็วิ่งกันมาสักพักแล้วนะครับ เราน่าจะหนีไซเรนเฮด ได้แล้วนะเดี๋ยวต้องแอบไปดูก่อนนะครับ อุ้ยไซเรนเฮดตรงนี้ก็มีขุนทองไปเร็ว ขุนทอง ไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปแอบตรงนู้นต่อ อุ้ย อุ้ยไปเร็วไปเร็วไปแอบที่ต้นไม้นี้กันไปเร็ว ไปเร็ว โอ้ยต้นไม้นี่ใหญ่มากนะครับ เราน่าจะแอบได้ ขุนทองมาแอบเร็ว เฮ้ยเราน่าจะหนีพ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวป๊าไปดูแป๊บหนึ่งนะขุนทองรออยู่นี้นะครับ อุ้ยตรงนี้ก็มีขุนทองหลายตัวเลยไปเราวิ่งไปแอบตรงนู้นดีกว่า วิ่งไปแอบตรงนู้นดีกว่า เร็ว ตรงนู้นก็มี อุ้ยเราเจอกระท่อมแล้วนะครับ เรามีที่หลบบังแล้วนะครับ ขุนทอง เราหนีไซเรนเฮดพ้นแล้วยังเนี่ย เหนื่อยไหม นี่ไซเรนเฮดน่ากลัวมากเลย โอ้ ไปดูก่อนน่าจะไปแล้วแหละ อย่าออกไปนะเดี๋ยวไซเรนเฮดกัด เดี๋ยวมาดูก่อน หุยตรงนั้นก็มีทำไมเราอยู่ในฝูงไซเรนเฮดเนี่ย ไป วิ่งไปเร็ว วิ่งไปเร็ว ไปเร็ว หุย เราน่าจะหนีพ้นแล้วนะ เราน่าจะหนีพ้นแล้ว นู่นเดี๋ยวเราไปทางนู้นกันดีกว่าขุนทอง ไปทางนู้นกันดีกว่า เร็ว โอเค โอเคไปหมดแล้วไซเรนเฮดไปหมดแล้ว ตรงนี้ก็ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มี น่าจะไปหมดแล้ว โอเค เราหนีรอดแล้วขุนทอง โอเค อย่าออกไปนะโอเคครับไปไซเรนเฮดไปหมดแล้วนะครับตอนนี้ ไม่มีแล้วโอ้ย
ไปแล้ว